อะไรเนี่ย
วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบเหมือนเดิมนะคะลูก อ่ะมาต่อข้อที่3เมื่อวานค่ะลูกข้อที่3เมื่อวาน อ่ะหยิบเล่มชมพูขึ้นมา ต่อข้อเมื่อวานข้อที่3ค่ะ วันนี้เราจะจบเรื่องนี้กัน หน้า116นะคะลูกหน้า116ข้อที่3
หน้าเดิมตั้งแต่คราวนั้น
หน้าเดิม หน้าเดิมและให้เด็กๆดูรูปเดิมค่ะลูก รูปเดิมระยะทางของเด็ก3คนมีต้นข้าวต้นน้ำและต้นตาล อ่ะเด็กๆดูคำถามในข้อที่3นะคะข้อ3เขาถามว่าจากรูประยะทางจากต้นข้าวไปถึงต้นน้ำจากต้นข้าวไปถึงต้นน้ำคือเส้นนี้ รวมกับระยะทางจากต้นน้ำไปถึงต้นตาล จากต้นน้ำไปถึงต้นตาลคือเส้นนี้ เป็นเท่าไหร่ รวมกับคือวิธีอะไรคะลูกรวมกับ
วิธีบวกค่ะ
บัว ค่ะ
เก่งมากเขาบอกมาเลยวิธีรวมก็คือวิธีการบวกนั่นเอง
บวกค่ะ
อ่ะก่อนเริ่มจะแสดงวิธีทำแสดงวิธีการคิดเราจะต้องเขียนอะไรก่อน
มาจุด
เขียนอะไรคะ
เขียน
สอง จุด
เขียนหน่วยเพราะว่ามันมีหน่วยกี่หน่วยคะ มี 2 หน่วย
สองหน่วยค่ะ
เพราะฉะนั้นให้เขียนหน่วยด้านบนก่อนวิธีทำ
ค่ะ ค่ะ
คุณครูให้เด็กๆเขียนย่อก็คือมจุดก็คือเมตรตัวย่อนะคะซมจุดก็คือเซนติเมตรนั่นเอง ว่าเดี๋ยวถ้าเขียนยาวแล้วเดี๋ยวหนูจะเขียนไม่พอกัน เขียนหน่วยด้านบนก่อนค่ะ เวลาหนูเขียนแสดงวิธีทำเด็กๆสำคัญเลยจะต้องตั้งเลขให้ตรงหน่วยและให้ตรงหลักด้วยนะคะลูกเมื่อวานมีคนส่งมาคุณครูดูแล้วว่า หนูตั้งเลขไม่ตรง จะต้องตั้งเลขให้ตรงกันด้วยนะคะในแต่ละบรรทัดสำคัญเลยเวลาจะบวกเลขหรือลบเลขต้องเลขให้ตรงหลักตรงหน่วยกันนะ อ่ะทีนี้ ในบรรทัดแรกค่ะลูก เราจะเขียนว่าอะไรเนี่ยใครบอกคุณครูได้บ้าง ประโยคแรกสิ่งที่โจทย์บอก
ระยะทางจากต้นข้าวถึงต้นน้ำค่ะ
ต้นค่ะ
ระยะทางสิ่งที่โจทย์บอกก็คือระยะทางจากต้นข้าวถึงต้นน้ำให้เด็กๆใส่ลงไปในบรรทัดแรกค่ะลูก
ถ้าเขาจะเอาอย่างนี้ต้องมาพีเรา
ระยะทางระยะ จากต้นข้าวถึงต้นน้ำก็ได้
ไม่ใช่ปัญหาว่าช่วยหาเด็กให้หน่อยพอเราไปหาเด็ก work ให้แล้วคุณต้องไปทำกันอย่างเงี้ยอะไร
ไหน
ผมเขียนถูก
หรือจากต้นข้าวถึงต้นน้ำก็ได้ จากนั้นใส่ตัวเลขลงไปค่ะ19เมตร19ให้ตรงกับมอม้าก็คือเมตรนะคะ85เซนติเมตร ต่อไป ประโยคที่สองค่ะลูกประโยคที่สองคืออะไรเอ่ย สิ่งที่โจทย์บอก
ระยะทางจากต้นน้ำถึงต้นตาลค่ะ
ระยะทางจากต้นน้ำถึงต้นตาล ตรงนี้คุณครูตกคำว่าทางลงไป ระยะทางจากต้นน้ำถึงต้นตาลหรือเด็กๆจะเขียนว่าจากต้นน้ำถึงต้นตาลก็ได้ย่อสั้นๆนะคะ เท่าไหร่จากต้นน้ำถึงต้นตาล27เมตร ใส่27ให้ตรงกับเลข19นะคะ และอยู่ในหลัก อยู่ในหน่วยเมตรนะ15เซนติเมตร กวินตั้งเลขให้ตรงหน่วยนะคะลูก เครื่องหมายบวก ตัวบวกขีดเส้นใต้1เส้นด้วยค่ะ
กูยิ่งไม่มีตังค์อยู่ด้วยมายุ่งเรื่อง
เห็นไหม ใครจะเขียนจากต้นข้าวถึงต้นน้ำ หรือจากต้นน้ำถึงต้นตาลก็ได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกมา ทีนี้คำถามหรือสิ่งที่โจทย์อยากจะทราบเขาอยากทราบว่าระยะทางจากต้นข้าวไปถึงต้นน้ำรวมกับระยะทางจากต้นน้ำไปถึงต้นตาลเป็นเท่าไหร่ ประโยคมันทำไมลูกมันยาว เราจะเขียนย่อค่ะลูก เราจะเขียนย่อ ถ้าย่อเราจะเขียนว่าอะไรดี ย่อให้มันสั้น เขียนว่าอะไรดีคะ บอกได้ อ่ะถ้าย่อก็คือเขียนแค่ว่า
ระยะจาก ต้นน้ำถึงต้นตาล
รวม ระยะทางรวมกันเป็น ระยะทางรวมกันเป็น มีคนส่งมาให้คุณครูบางคนไม่ได้เขียนบรรทัดนี้จะต้องเขียนบรรทัดนี้นะคะเราย่อเอาก็ได้ ระยะทางรวมกันเป็น จากนั้นหาผลบวกค่ะ หาผลบวกสีทวิชพล ทวิชพลหาผลบวกหน่อยค่ะทวิชพล
ครู คะ เขียนรวมระยะทางทั้งหมดเป็นได้ไหมอะคะ
ได้ค่ะลูกได้ค่ะ
5 5 บวก 5
อ่ะ บวกหน่วยเซนก่อนหน่วยเซนติเมตร5บวก5เป็น
10 10
10ใส่0ทด1ต่อไปค่ะ8บวก1เป็น
หนูไปนอกโลก
9 1เป็น10ครับ
8 บวก1 เป็น 9
หนูไปนอกโลกอ่ะ
ทดอีก1เป็น ทดอีก1เป็นเท่าไหร่คะ
10เปล่า ไม่รู้อ่ะข้อนี้มันยาก
อ้าวทวิชพลไปไหนแล้ว
ได้ 100ป่ะเนี่ย
ทวิชพลค่ะดูตรงนี้ค่ะลูก8บวกกับ1หนูดูตามครู8บวก1เป็น
ได้9
9 ทดอีก 1เป็นเท่าไหร่คะ
และ1 เป็น 10
10 ก็ใส่10ลงไปด้านหน้า0เท่านั้นบวกหน่วยเซนติเมตรก่อน
10 ไม่โวย
เมื่อได้หน่วยเซน
คำตอบได้1
ไปบวกหน่วยเมตรค่ะไปบวกหน่วยเมตร9บวก7 9บวก7เป็นเท่าไหร่9บวก7เป็นเท่าไหร่คะทวิชพล9บวก7เก็บ9ชู 7
5 บวก7 6 6
ทวิชพลชูขึ้นมา7
ได้16ครับ
16ใส่6ทด
ลด1
1ต่อไปบวกหลัก10ค่ะลูก1บวกกับ2เป็น
1บวกกับ2เป็น3ลด1เป็น4
ทดอีก1เป็น4บวกแล้วเราจะได้46เมตรกับอีก100เซนติเมตรทีนี้เด็กๆดูนะคะในหน่วยเซนติเมตร
ต้องมีคำว่าหรือ
ในหน่วยเซนติเมตรมันได้
หนึ่ง
100 เซนติเมตร
ร้อย
ใช้ความสัมพันธ์ค่ะลูกความสัมพันธ์ของเมตรและเซนติเมตรคือ1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตร เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีคำว่า
หรือ
จะต้องมีคำว่าหรือต่อลงมาด้านล่างอีกหนึ่งบรรทัดค่ะ ให้หนูเขียนใต้ล่างเลยก็ได้ ให้หนูขีดเส้นต่อลงมาด้านล่างอีกหน่อยหนึ่งหรือเท่าไหร่คะลูก
47 เซนติ
เอาหลักร้อย
47 เมตร
ทำ100เซนให้เป็น1เมตรเอาไปรวมกับหน่วยเมตรค่ะก็จะได้เป็น47
40 เมตร
47เมตรกับกี่เซนมีไหม เซนคืออะไร
ไม่มีค่ะ
ก็คือ0 0นั่นเอง เส้นใต้2เส้น เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ47เมตร47เมตรนะคะลูก47เมตร0เซนติเมตร ใส่0ตัวเดียวก็ได้หรือไม่ต้องใส่ก็ได้ นะคะ งงไหมตรงนี้งงไหม มีใครงงตรงนี้ไหมคะลูก100เซนเท่ากับ1เมตร เราจึงนำ100เซนติเมตรคือ1เมตรไปรวมกับหน่วยเมตร ก็จะได้เป็น47เมตร ถูกไหมคะ ถ้าตอบว่า46เมตร100เซนติเมตรก็ถูกค่ะลูกแต่เราจะเปลี่ยนตรง เซนติเมตรให้มันเป็นเมตร มันเกิน100แล้วทำให้เป็นเมตรได้ เห็นไหมคะ เห็นไหมครับ
ขออนุญาตไปกินน้ำครับ
ครับ ใครจะดื่มน้ำจะเข้าห้องน้ำไปได้เลยนะคะลูกไม่ต้องขอนะไปได้เลย โอเคไหมคะ ใครเสร็จข้อ3แล้วดูหน้า117ต่อเลยค่ะลูกข้อที่4ข้อที่4ลองอ่านโจทย์วิเคราะห์ดูเองซิ ว่ามันคือวิธีอะไร เห็นไหม คุณครูไปข้อต่อไปนะคะ คุณครูไปข้อต่อไปนะ 1 2 3เวลา ข้อที่4ใครไม่ทันเดี๋ยวไปดูในคลิปนะคะลูกข้อที่4เด็กๆดูคำถามค่ะ โจทย์บอกว่า ตึกมหานครสูง314เมตร เสาชิงช้าสูง21เมตร15เซนติเมตร ตึกมหานครสูงกว่าเสาชิงช้าเท่าไหร่ ข้อนี้โจทย์อยากทราบอะไรเอ่ย โจทย์อยากทราบอะไรคะ
อันนี้คุณครู
มหานครสูงกว่า
อันนี้ มหานค รสูงกว่าเสาชิงช้าเท่าไหร
ชิงช้า
อันนี้คุณครูใส่รูปภาพมาด้วยเหรอ
นี่คุณครูใส่รูปภาพมาด้วยค่ะ โจทย์อยากทราบว่าตึกมหานครสูงกว่าเสาชิงช้าเท่าไหร่
ไหนวิดีโออยู่ไหน
อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถาม
ไหน
นะคะ ทีนี้ เด็กๆดูคำถามคำว่าสูงกว่า สูงกว่าเป็นการเปรียบเทียบหาความต่างของสิ่งสองสิ่ง เพราะนั้นทำวิธีอะไรคะลูก เปรียบเทียบหาความต่างคือวิธี
วิธีลบค่ะ
ที่ลบค่ะ
วิธีลบเก่งมากค่ะลูกวิธีลบ ทีนี้ เราทราบแล้วว่ามันเป็นวิธีลบ เราจะต้อง นำตัวตั้ง ตัวตั้งจะต้องมีค่าทำไม ค่ามากเป็นตัวตั้ง มีอยู่2จำนวนคือ314เมตรกับ21เมตร15เซนติเมตร ตัวมากคือตัวไหนคะลูก
อันที่มากที่สุดคือ 314
21 เมตร 21 เมตร 15 เซนติเมตร
เมตร 314 เมตรครับ314เมตร
มีคนบอกคุณครูทั้ง314เมตรกับ21เมตร สรุปอันไหนมันมีความสูงมากกว่ากัน
21 เมตร 15 เซนติเมตรค่ะ
314 เมตร ตึกมหานค
เซนติเมตรค่ะ
ร
เมตร 15 เซนติ
สูงมากที่สุดก็คือ314เมตร เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องเอาตึกมหานครเป็นตัวตั้ง อันดับแรกเราจะต้องเขียนอะไรก่อน
เพราะว่ามากกว่า
เขียนหน่วยก่อนค่ะ
21 เมตร
ใส่หน่วยก่อนลูก ใส่หน่วยก่อนด้านบน เด็กๆใส่หน่วยลงไป เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าตึกมหานครสูงกว่า เพราะฉะนั้นใส่ ตึกมหานครสูงในบรรทัดแรกค่ะลูก ตึกมหานครสูง314เมตร
คุณครูครับช่วงนี้
314 เมตร
มียุงเยอะ
เซนติเมตรใส่อะไรคะลูก
ใส่ศูนย์ค่ะ
ใส่ศูนย์ค่ะ ใส่ศูนย์ ก็คือ0เซนนั่นเอง0เซนติเมตร เห็นไหม ต่อไปสิ่งที่โจทย์บอก ส่วนที่สองคือ บรรทัดที่สองค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกอีกบรรทัดหนึ่งคืออะไรคะลูก
เสาชิงช้าสูง 21 เมตร 15 เซนติเมตรค่ะ
ให้เราใส่ลงไปในบรรทัดที่สองเป็นตัวลบนะคะ ใส่ประโยคลงไปด้วย เสาชิงช้าสูง 21 เมตร ใส่ 21 ให้อยู่หน่วยเมตร และตรงหลักด้วยนะคะลูก 21 เมตร 15 เซนติเมตร 15 ให้ตรงกับหน่วยเซน
หลักหน่วยก็ต้องอยู่ตรงหลักหน่วยหลักสิบก็ต้องอยู่หลักสิบ
ใช่ค่ะ หลักใครหลักมัน เครื่องหมายลบ ตัวลบขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น เด็กน่ารักมากเลย ตั้งใจทำงาน ใส่ตัวเลขให้ตรงหลักนะคะลูก ให้ตรงหลักและให้ตรงหน่วยนะ อ่ะ ทีนี้บรรทัดที่เราจะหาคำตอบ เราจะเขียนว่าอะไร บรรทัดที่สาม
ตึกมหานครสูงกว่าเสาชิงช้า
ตึกมหานครสูงกว่าเสาชิงช้า ถ้าใครเขียนแล้วมันยาวนะคะลูก หนูเติมต่อเส้นมาด้านหน้าก็ได้นะคะ ใครเขียนไม่พอต่อเส้นมาด้านหน้าได้ ตึกมหานครสูงกว่าเสาชิงช้า
คุณครูคะพ่อหนูทำงานอยู่ตึกมหานครด้วยค่ะ
ทีนี้ ค่ะ ข้อนี้หาผลลบค่ะ หาผลลบ ก่อนที่จะลบดูในหน่วยเซนติเมตรก่อน ในหน่วยเซนติเมตร ตัวตั้งคืออะไร พัชริดา
ค่ะ
ในหน่วยเซนติเมตรค่ะลูก
ข้อต่อไปผมขอ
0 ลบ 15 0ลบกับ15ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ต้องทำหน่วยเซนให้มีค่ามากกว่าก่อนทำยังไงลูกไปขอยืม หน่วย
ขอยืมหน่วยเมตรค่ะ
เมตรยืมมา1เมตร ตอนนี้จะเหลือเท่าไหร่คะ
เหลือ3 เมตรค่ะ
เหลือ313เมตร
13เซน
313เมตร ให้ยืมมา1เมตรให้ยืมมา1เมตร1เมตรคือ
100 เซนติเมตรค่ะ
1 เมตรเท่ากับ100เซนติเมตร เพราะฉะนั้นจาก0ตัวนี้ก็จะกลายเป็น
100 เซนติเมตรค่ะ
100เซนติเมตรนั่นเอง นี่งงไหม ไปช้าๆนะคะ ไม่ใช่ยืมมาแล้วเป็น10นะคะลูก อันนี้มันมีหน่วยเรื่องของหน่วยเข้ามานะคะ เรายืมมา1เมตรทำ1เมตรให้เป็นเซน เราต้องแปลงเมตรให้เป็นเซนก็คือ100เซนติเมตร เห็นไหมตรงนี้ อยู่แค่ตรงนี้ก่อน คนทันไหมคะ ต่อนะทีนี้จาก0หน่วยเซนจาก0ตอนนี้กลายเป็น100แล้วเราจะเริ่มลบ100ลบ15ค่ะ0ลบ5 0ลบ5ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
0ลบ5ไม่ได้ ไปยืมข้างหน้ามา วันนี้ก็จะเหลือ0อันนี้กลายเป็น9อันนี้ก็จะกลายเป็น10 10ลบ5ค่ะลูก
10 ลบ 5เหลือ 5ค่ะ
10ลบ5เหลือ5คนอื่นลบไปด้วยนะคะ ต่อไป9ลบ1ค่ะลูก
9 ลบ 1เหลือ 8 ค่ะ
9 ลบ1เหลือ8ในหน่วยเซนติเมตร100ลบ15เราจะได้85เซนติเมตร เมื่อลบในหน่วยเซนเสร็จแล้วไปดูหน่วยเมตรต่อค่ะ จาก314ตอนนี้เราเหลือ313เมตรนะคะ3ลบ1ค่ะลูกลบหลักหน่วยก่อน 3 ลบ1 เหลือ2ต่อมา1ลบ2ค่ะ
3 ลบ 1 เหลือ 2ค่ะ 1 ลบ 2ไม่ได้ค่ะ
ลบสองไม่ได้ค่ะ
ยืมหลักร้อย 3เหลือ
ยืม 3
3เหลือ
3เหลือ 2
สาม
2 1กลายเป็น
สอง 10
1กลายเป็น11ค่ะ
ค่ะ
11 11ลบ2เหลือ
9ค่ะ
11ลบ2เหลือ9ค่ะ หลักร้อย2ไม่มีตัวลบทำไงคะ
ดึงลงมาค่ะ
ดึงลงมาได้เลย โอเคค่ะขอบคุณค่ะลูก ดังนั้นในข้อนี้ตึกมหานครจะสูงกว่าเสาชิงช้าอยู่292เมตร กับอีก85เซนติเมตรนั่นเองนะคะ
ข้อต่อไปผมขอ
โอเค ทันไหม
ทันครับ
เดี๋ยวตอนเที่ยงครึ่งเดี๋ยวเราเจอกันอีกรอบนึงตอนเที่ยงครึ่ง เราจะมีเก็บคะแนนด้วย ฉะนั้นเด็กๆจะต้องดูให้ดีนะคะว่าเราจะนำประโยชน์ตรงไหนมาใส่ ยังไงลบยังไง
ต้องมีคำว่าหรือไหมครับ
อันนี้ต้องมีหรือไหมคะ ต้องมีไหมดูในหน่วยเซน
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ในหน่วยเซน มีแค่หลักหน่วยกับหลักสิบเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมีคำว่าหรือ นะคะ ตรงนี้ตอบตอบใส่เป็นเลขไทยค่ะลูก292เมตรกับ85เซนติเมตร ใช่ไหมคะข้อ4ทันไหมทวิชพลงงหรือเปล่าคะทวิชพล ทวิชพลโอเคไหม
วันนี้ สองคาบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลูกเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอนเที่ยงครึ่งนะคะ โอเคไหมคะ ข้อ4ทันไหม คุณครูไปต่อข้อ5นะ มีใครไม่ทัน
ข้อ5ผมขอ
ใครเสร็จแล้วอ่านโจทย์ข้อ5รอไว้เลยลองพิจารณาดูซิว่าคือวิธีอะไร ไปนะคุณครูไปนะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0หมดเวลา คุณทวิชพลลบให้คุณครูด้วยนะคะ
ข้อนี้ผมขอตอบ
อ่ะ ข้อที่5เด็กๆดูข้อ5นะคะ โจทย์บอกว่า ตู้คอนเทนเนอร์สูง228เซนติเมตร นำมาวางซ้อนกัน2ตู้ จะมีความสูงรวมกันเท่าไหร่ ตู้คอนเทนเนอร์สูง228เซน ตู้นี้สูง228เซนติเมตรตู้นี้ก็สูง228เซนติเมตร
ต้องเอามาบว
เอามาบวกกันค่ะ
ก
นำมาวางซ้อนกันความสูงมันก็ต้องทำไมลูกเพิ่มมากขึ้น
เพิ่มขึ้น
เพิ่มมากขึ้น
ดังนั้นข้อนี้ก็คือวิธี
บวกค่ะ
บว ก
วิธีบวกนั่นเองตรงนี้รวมกัน ทีนี้ ข้อนี้เขาให้มาเป็นหน่วย เซนติเมตรอย่างเดียว เราจะทำให้เป็นเมตรและเซนติเมตรค่ะลูก228เซนทำให้เป็นเมตรได้เท่าไหร่คะ
2 เมตร 28 เซน
2 เมตร 28 เซนติเมตรค่ะ
ก็คือ 2เมตร กับ28เซนติเมตรนั่นเอง มันคือ ค่าเดียวกันความสูงเท่ากันนะคะแต่แค่เราทำเปลี่ยนหน่วยนะคะ เปลี่ยนหน่วยให้เป็นเมตรและเซนติเมตร เห็นไหม ใส่หน่วยก่อนเหมือนเดิมเมตรและเซนติเมตรค่ะ เป็นหน่วยเหมือนเดิมเมตรและเซนติเมตร แล้วบรรทัดแรกเราจะเขียนว่าอะไรเอ่ย เราจะบอกว่าอะไรดี
ตู้คอนเทนเนอร์สูงค่ะ
ตู้คอนเทนเนอร์สูง2
ตู้คอนเทนเนอร์ใบที่เท่าไหร่คะลูก
ใบที่1 สูง 2
ใบที่หนึ่งหรือใบแรกนั่นเอง ใส่ว่าตู้คอนเทนเนอร์ตู้แรกสูง หรือตู้คอนเทนเนอร์ใบที่หนึ่งสูงก็ได้ เราต้องบอกด้วยว่าใบที่หนึ่งใบที่สอง ตู้คอนเทนเนอร์สูง2 เมตร 28 เซนติเมตร ตู้คอนเทนเนอร์ตู้แรกสูง2 เมตร 28 เซนติเมตร นะคะ บรรทัดที่สองเท่าไหร่ลูก เขียนว่าอะไรบรรทัดที่สองก็คือเท่าไหร่ตู้ที่
ตู้คอนเทนเนอร์
ตู้คอนเทนเนอร์ ตู้สองหรือใบที่สอง ตู้สองสูงเท่าไหร่
2 เมตร 28 เซนติเมตรค่ะ
เพราะว่าความสูงมันทำไมกันเท่ากัน ก็คือ2 เมตร 28 เซนติเมตรสูงเท่ากัน ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น บรรทัดที่สามค่ะนำคำถามลงมาเติม จะมีความสูงรวมกัน นำมาวางซ้อนกัน จะสูง นำมาวางซ้อนกัน สูง ข้อนี้ให้เด็กๆบวกเองนะคะข้อนี้บวกเอง
คุณครูแค่ตั้งโจทย์ให้ใช่ไหมครับ
คุณครูตั้งโจทย์ให้ ให้เด็กบวกเองนะคะ